สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องนิราศภูเขาทองของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ความเป็นมาของนิราศภูเขาทองนะคะ ความเป็นมาก็คือมีอยู่ว่าสุนทรภู่นะคะ แต่งนิราศภูเขาทองในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อราวปลายปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสาม นะคะ โดยเล่าถึงการเดินทางเพื่อไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองที่ กรุงเก่านะคะ หรือว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบันนั่นเองนะคะ หลังจากจำพรรษาที่วัดราชบูรณะนะคะ หรือว่าวัดเลียบนั่นเอง ประวัติผู้แต่งนะคะ เรารู้จักกันดีในนามของสุนทรภู่นะคะ ซึ่งท่านก็ชื่อว่าพระสุนทรโวหารนะคะ นามเดิมก็คือภู่หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่นะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า นะคะ บิดาเป็นชาวบ้านกร่ำ สุนทรภู่เรียนหนังสือที่วัดศรีสุดาราม ต่อมาได้เข้ารับราชการที่กรมพระอาลักษณ์ เป็นกวีที่ปรึกษาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย แล้วก็ในรัชสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยนะคะ ถูกให้ออกจากราชการอยู่ครั้งหนึ่งและออกบวช ก่อนที่จะกลับเข้ารับราชการอีกครั้งในรัชสมัยของรัชกาลที่สี่นะคะ แล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหารเจ้ากรมอาลักษณ์ฝ่ายพระราชวังบวร ซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนสิ้นชีวิตนั่นเอง ลักษณะคำประพันธ์นะคะ ก็ชื่อบอกแล้วนะคะว่าเป็นนิราศภูเขาทอง ดังนั้นก็ต้องแต่งด้วยกลอนนิราศนะคะ กลอนนิราศคืออะไร ก็คือคำกลอนที่แต่งขึ้นเพื่อ เล่าเรื่องการเดินทางไปยังแห่งใดแห่งหนึ่ง โดยรำพันถึงการจากคนที่รักไปยังแห่งนั้น และไม่จำเป็นว่าคนที่รักจะมีตัวตนจริงหรือไม่ การประพันธ์นะคะ ต้องใช้ศิลปะในการรำพันให้ไพเราะกินใจผู้อ่าน กลอนนิราศที่นิยมว่าแต่งได้ดีแต่งได้เยี่ยมเนี่ยนะคะ ก็ได้แก่นิราศของสุนทรภู่ เช่น นิราศภูเขาทอง นิราศพระบาท เป็นต้นนะคะ ส่วนนิราศเรื่องอื่นที่นับว่าไพเราะด้วยการแบบมีความพรรณนาที่ดีนะคะ ก็เช่น นิราศลอนดอน แล้วก็นิราศรอบโลกนั่นเอง ลักษณะคำประพันธ์นะคะ มาพูดถึงการแต่งกลอนนิราศนะคะ กลอนนิราศจะต้องขึ้นต้นด้วยวรรครับ วรรคสดับเนี่ยจะเว้นว่างไว้นะคะ ในวรรคหนึ่งเนี่ยใช้คำตั้งแต่ เจ็ดถึงเก้า คำนะคะ สัมผัสและความไพเราะอื่นๆก็เหมือนกับกลอนสุภาพหรือว่ากลอนแปดนะคะ ส่วนกลอนนิราศนะคะ ก็มักขึ้นต้นด้วยคำว่านิราศและจบสุดท้ายเนี่ยจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยเสมอ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของกลอนนิราศนะคะ ซึ่งยกมาจากของนิราศภูเขาทองเลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นมาเป็นวรรครับนะคะ ว่าเดือนสิบเอ็ดเสร็จธุระพระวสาแล้วก็ลงไปวรรครอง รับกฐินพินโยโมทนาชุลีลาลงเรือเหลืออาลัยนะคะ จากนั้นก็ขึ้นไปบทใหม่เป็นวรรคสดับ แล้วก็สัมผัสทุกอย่างเนี่ยนะคะ เหมือนกับกลอนแปดทุกประการเลย เนื้อหาโดยย่อของนิราศภูเขาทองนะคะ ก็คือสุนทรภู่จะเริ่มเรื่องด้วยการปรารภถึงสาเหตุที่ต้องออกจากวัดราชบูรณะ แล้วก็การเดินทางโดยเรือพร้อมกับหนูพัดซึ่งเป็นบุตรชาย ล่องไปตามลำน้ำเจ้าพระยา ผ่านพระบรมมหาราชวัง จนมาถึงวัดประโคนปัก ผ่านโรงเหล้า บางจาก บางพลู บางโพ บ้านยวน วัดเขมา ตลาดแก้ว ตลาดขวัญ บางธรณี เกาะเกร็ด บางพูด บ้านใหม่ บางเดื่อ บางหลวง เชิงราก สามโคก บ้านงิ้ว เกาะใหญ่ราชคราม จนกระทั่งถึงกรุงเก่าเมื่อเวลาเย็นนะคะ โดยจอดเรือพักที่ท่าน้ำวัดพระเมรุ ครั้นรุ่งเช้าจึงไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทอง ส่วนขากลับนะคะ สุนทรภู่กล่าวแต่เพียงว่าเมื่อถึงกรุงเทพได้จอดเทียบเรือที่ท่าน้ำหน้าวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนั่นเอง คุณค่าด้านเนื้อหาของนิราศภูเขาทองนะคะ คือข้อหนึ่งสะท้อนวิถีชีวิตและวัฒนธรรม แสดงให้เห็นถึงสภาพบ้านเมือง สังคม วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของผู้คน อาทิเช่น การติดต่อค้าขาย ภาพการค้าขายดำเนินไปอย่างคึกคัก ชุมชนชาวต่างชาติที่กล่าวถึงหญิงสาวชาวมอญ ซึ่งอาศัยอยู่ในย่านปากเกร็ดนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็คือเขตจังหวัดนนทบุรีนั่นเอง แล้วก็การละเล่นและงานมหรสพ อาทิงานผ้าป่า มีการประดับประดาโคมไฟ การขับเสภา ร้องเพลงเรือเกี้ยวกันนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือตำนานสถานที่นะคะ เช่น อาทิ เช่นวัดประโคนปัก เหตุที่วัดชื่อว่าประโคนปักก็เนื่องจากว่ามีการเล่าสืบต่อกันมาว่าบริเวณนี้เป็นที่ปักเสาประโคนเพื่อปักเขตแดนนะคะ คุณค่าด้านความคิดก็คือแง่คิดเกี่ยวกับความจริงในชีวิต บทประพันธ์ของสุนทรภู่มักได้รับการยกย่องอยู่เสมอว่ามีเนื้อหาที่สอดแทรกคติธรรม เนื่องจากทำให้เราเห็นว่าข้อคิดคติการดำเนินชีวิตและช่วยยกระดับจิตใจของผู้อ่าน สุนทรภู่ยังให้แง่คิดเรื่องการเลือกคบคนว่า ไม่ควรประมาทเขาเป็นคนดี แต่แท้จริงแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่มีจิตใจไม่ดี คุณค่าข้อต่อมาก็คือคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ คือการเล่นเสียง การเล่นคำเพื่อให้เห็นภาพ เช่น การพรรณนาของน้ำที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะคะ ทั้งคำว่ากลิ้งเชี่ยว และคำว่ากระชอกฉัดฉัดชวัดเฉวียนนะคะ เช่น บทที่ว่าดูน้ำกลิ้งวิ่งเชี่ยวเป็นเกลียวกรอก กลับกระชอกฉาดฉัดชวัดเฉวียน บ้างพลุ่งพลุ่งวุ้งวงเหมือนกงเกวียน ดูเวียนเวียนคว้างคว้างเป็นหว่างวน หรือการเปรียบเทียบที่ลึกซึ้งกินใจ เช่น เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พสุธาจะอาศัย ล้วนหนำเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้รังเร่อยู่เอกา คุณค่าด้านวรรณศิลป์ข้อที่สองนะคะ ก็คือการใช้คำเพื่อสร้างจินตภาพหรือว่าเกิดภาพพจน์ที่ชัดเจนนะคะ เช่นบทที่ว่า จนแจ่มแจ้งแสงตะวันเห็นพันผัก ดูน่ารักบรรจงส่งเกสร เหล่าบัวเผื่อนแลสล่างริมทางจร ก้ามกุ้งซ้อนเสียสาหร่ายใต้คงคา คุณค่าด้านวรรณศิลป์ข้อที่สามนะคะ ก็คือการคร่ำครวญถึงนางอันเป็นที่รักตามขนบธรรมเนียมของนิราศ ลักษณะสำคัญของนิราศนะคะ ก็คือการจากนางอันเป็นที่รัก จึงพบว่ามีบทคร่ำครวญอยู่เสมอ เช่น โอ้คิดมาสารพัดจะตัดขาด ตัดสวาทตัดรักมิยักไหว ทวินหวังนั่งนึกอนาจใจ ถึงเกาะใหญ่ราชครามพอยามเย็น คุณค่าต่อมานะคะ ก็คือคุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรม การพรรณนาความจงรักภักดีของสุนทรภู่ต่อรัชกาลที่สอง ผู้ซึ่งสุนทรภู่เคารพรัก เทิดทูนและจงรักภักดีไม่ว่าจะผ่านไปไหนก็รู้สึกมีจิตผูกพันกับพระองค์ จนได้ถ่ายทอดออกมาเป็นบทกลอน เช่น ถึงหน้าวังดังหนึ่งใจจะขาด คิดถึงบาทบพิตรอดิศร โอ้ผ่านเกล้าเจ้าประคุณของสุนทร แต่ปางก่อนเคยเฝ้าทุกเช้าเย็น คุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรมข้อที่สองก็คือเสนอภาพชีวิตและสังคมสมัยนั้น โดยมีส่วนที่เกี่ยวกับประวัติของสุนทรภู่ ส่วนการรำพันเกี่ยวกับสถานที่บุคคลและเหตุการณ์ต่างๆ รวมถึงคติธรรม ความรู้ และคำคมที่สอนใจนะคะ เช่น ถึงเกร็ดย่านบ้านมอญแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงกล้าวมวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอญถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทย โอ้สามัญผันแปรไม่แท้เที่ยง เหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิงทิ้งวิสัย นี่หรือจิตคิดหมายมีหลายใจ ที่จิตใครจะเป็นหนึ่งอย่าพึงคิด สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกภาพนะคะ ที่นำมาใช้ในการประกอบคลิปเพื่อการศึกษานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อติดตามเรื่องต่อไป หรือว่าถ้าใครอยากให้ทำเรื่องอะไรนั้นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย